ค่ะต่อไปเป็นชาวราศีมีนในรอบเดือนเมษายนนี้นะคะการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเป็นอย่างไรนะคะชาวราศีมีนค่ะอาจารย์คะ
ครับ
อาจารย์จะ
ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีสุดท้ายดวงเมืองกับดวงโลก
จับนะคะ
ก็คือว่าจะไม่เกิดเป็นคนอีกแล้ว แล้วก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งราศีมีนเนี่ยถ้าจะทำอาหารเนี่ยก็ถือว่าอันดับหนึ่งของโลกนะครับอันนี้นะฮะ
ค่ะ
ทางไพ่นี่เป็นยังไงฮะพี่ตุ๊กตา
ราศีมีนนะคะของอาจารย์ทิตาลีเลยนะคะ
ครับ
ดูเลยค่ะการงานในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะได้ไพ่6ถ้วยนะคะแล้วมีการเฉลิมฉลองนะคะมีเด็กน้อยนะคะแลกเปลี่ยนดอกไม้กันแลกเปลี่ยนถ้วยกันแปลว่าการงานของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้นี่นะคะก็มีโอกาสนะคะที่จะ ได้ มีคนนะคะหยิบยื่นงานใหม่ๆมาให้นะคะมีการแลกเปลี่ยน มิตรภาพนะคะอาจจะได้งานใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วก็งานนั้นเนี่ยค่ะในช่วงเดือนเมษายนนะคะก็จะทำให้คุณนะคะ มีความสุขนะคะแล้วก็ สิ่งที่คุณ เหงาหงอยมานานนะคะมันก็จะทำให้คุณดีขึ้นในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะมีโอกาสนะคะที่จะได้งานดีๆเข้ามานะคะ
ไม่ต้องใช้คำว่ามีโอกาสพี่ตุ๊กตาต้องใช้คำว่าแน่นอนด้วยนะครับอันนี้
ได้เลย ได้แน่นอนได้ค่ะได้งานดีๆแน่นอนในช่วงเดือนเมษายนมีคนหยิบยื่นงานมาให้คุณแน่นอนนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ
ครับ
The Justice นี้นะคะก็สิ่งที่คุณทำไว้นะคะไม่ว่าในอดีตหรือในวันข้างหน้านะคะก็ขอให้คุณรอบคอบนิดหนึ่งนะคะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความถูกต้องเรื่องของกฎหมาย
กฎหมาย
นะคะถ้าคุณเซ็นสัญญาทำสัญญาทำพินัยกรรมทำเอกสารอะไรต่างๆขอให้คุณรอบคอบนะคะเพราะมันหมายถึงเรื่องของความถูกต้องด้วยก็ให้คุณรอบคอบนิดหนึ่งนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะมันจะต้องมีสิ่งนี้เข้ามาให้คุณได้ทำแน่นอนนะคะต่อไปในเรื่องของ ความรักนะคะต้องบอกว่า7ไม้เท้าแล้วคุณกำลังถือไม้เท้าอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
ความรัก
คุณกำลังทุ่มเท นะคะไปในเรื่องของงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ความรักนี่แทบมองไม่เห็นเลยนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะคุณแทบไม่เห็น
ครับ
เงาของความรักคือไม่ได้คิดถึงเรื่องความรักเลยอ่ะคิดแต่เรื่องงานเป็นที่ตั้ง
ครับ ก็
นะคะในช่วงเดือนนี้ก็ นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะส่วนเรื่องของสุขภาพนั้นเนี่ยนะคะก็บอกว่ายังไปได้อยู่นะคะPage of Pentacles ยังไปได้อยู่นะคะยังมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะประดุจหนุ่มๆนะคะ ก็ ยังไม่ส่งผลอะไรในทางไม่ดีนะคะก็ยังใช้ได้อยู่นะคะยังเข้มแข็งยังแข็งแรงยังก้าวหน้าต่อไปยังมีแรงที่จะทำนู่นทำนี่ได้อยู่นะคะสุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะคะต่อไปในเรื่องของโชคลาภนะคะต้องบอกว่าคุณได้ไพ่เดอะซันนี้นะคะโชคลาภในเดือนเมษายนนี้กำลังจะคืบคลานเข้ามาหาคุณนะคะเข้ามาแบบไหนอะคะถ้าคุณเสี่ยงโชคนะคะคุณจะเห็นว่ามีเด็กน้อยค่ะนั่งอยู่บนหลังม้านะคะเด็กน้อยคนนี้ นะคะอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณบุตรหลานเสี่ยงโชคให้คุณก็ได้หยิบไพ่หยิบลอตเตอรี่ให้คุณนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนี้ในช่วงเดือนเมษายนนะคะมีโอกาสนะคะที่จะได้ โชคลาภแน่นอนค่ะนะคะคุณจะมีโอกาสได้ แสดงความอะไรคะ เรียกว่ารื่นเริงอะค่ะ <laughs> ในช่วงเดือนเมษายนนะคะมีโชคลาภเข้ามาค่ะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ อาจารย์คะทางโหราศาสตร์การงาน
ครับ ทางโหราศาสตร์เนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คนเกิดลัคนาราศีมีนเนี่ยมันเป็นที่ว่า มันเป็นราศีที่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นถือว่ามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคือดาวเรือนเกิดเข้าบ้านตนเอง วันที่13เมษายนวันที่13เมษายนเวลา 16.32 น.คือใครเข้าบ้านเรา ดาวพระก็คือตัวเราเนี่ยเข้าบ้านเราพระหัสเข้ามาในบ้านเราพกไปสองกระเป๋า
ค่ะ
กระเป๋าแรกคือพกคำว่าอะไรพกคำว่าตัวเองกระเป๋าที่สองพกคำว่าการงานกรรมะเข้าบ้านเรา
ตัวเอง การงานค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เราก็เลยจะ ไอ้ลุงคุกคิดอยู่กับการงานไม่ได้ไปสนใจเรื่องอย่างอื่น
เออจริง จริงจริงค่ะจริงค่ะ
และเป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสที่จะตั้งตัวถ้าใครตั้งตัวไม่ได้นะฮะใช้คำว่ามีโอกาสที่จะตั้งตัว
อืม อืม
เพราะมันเข้าบ้านก็ตั้งตัวเป็นการตั้งตัว
อืมอืม
แล้วก็ มันหมายถึงอะไรอย่างหนึ่งเจ้าชะตาเราก็จะไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ นะพระหลักไปถึงผู้ใหญ่เข้าบ้านเราก็ไปถึงว่ามีครูมีพระ มีโค้ชเข้าบ้านเรามีคนมาแนะนำสั่งไอ้บอกเราอะไรเราทำนองนี้ไปถึงว่าลักษณะนี้นะฮะ
เออ จริงค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวความรักอ่ะ เรื่องเกี่ยวความรักเนี่ยประมาณกลางเดือนไปแล้วเนี่ยดาวไอ้ความรักเนี่ยมันเข้าราศีเมษอยู่เรือนการเงินมันจะเกิดปากเสียงกันทัศนคติไม่ค่อยตรงกันอะไรกันนะครับอันนี้ก็ สรุปแล้วชีวิตนี้เป็นเน้นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับการงานกับตัวเอง
งานกับตัวเอง
นะครับมากกว่านะครับ
มากกว่า
นะใน
ที่จะใส่ใจในเรื่องของความรัก
ที่จะใส่ใจเรื่องอื่นๆ
ที่ใส่ใจในเรื่องของอื่นๆค่ะ
นะใส่ใจเรื่องอื่นๆ แล้วก็ ก็ดีฮะก็เป็นเจ้าไอ้คนเกิดลัคนาราศีมีนเนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการที่เจ้าชะตาน่ะ บางคนนี่ก็ได้อะไรได้แฟนได้คู่ ได้งานนะครับ ได้สามอย่างนะครับแล้วก็จะมีเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย
อืม
นะเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายมาเกี่ยวข้องด้วยเพราะดาวการเงินเวลา7 เมษายนแล้วเนี่ยดาวการเงินยกเข้าวินาศ นะครับเงินรั่วไหลมันมีเงินรั่วไหลเลยต้องใช้กฎหมายเข้ามาใช้กฎระเบียบ
อืมกฎระเบียบ
นะครับกฎหมายและกฎระเบียบเข้ามาจัดการในเรื่องเกี่ยวกับเงินรั่วไหลในทำนองนี้นะฮะอันนี้
อ๋อ ค่ะ จัดการสมัย
การจัดการใหม่นะครับ
วางแผนใหม่
ครับนี่ลักษณะนี้ก็ราศีมีนนี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับเรื่องตัวเองนะครับอันนี้มีความสมบูรณ์มีความเข้มแข็งอะไรอย่างนี้นะฮะนี่
ค่ะ การงาน สาธุ ค่ะนี่ก็เป็นชาวราศีมีนนะคะในรอบเดือนเมษายนนะคะส่งผลให้ดีในเรื่องการงานนะคะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ